สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ channel ของเค้กอีกแล้วนะคะ วันนี้เค้กจะมา วาดรูปเหมือนเดิมนะคะ เราจะเป็นจิตรกรเหมือนเดิมนะคะ ไปกันเลยนี่นะคะหัวแหม่ง
เปิด
อ่านนะคะ แล้วก็มันมันเป็นภาษาอังกฤษอะ
เราต้อง
เราจะต้องทำไงอะ เฮ้ยหัวแม่งทำไงวะ
เราก็ลองวาดเป็นผู้หญิงสวยดูก่อนเลย
นี่นะคะ เราต้องลองไปดูเขาก่อนนะ โอเคนะคะ เวลาก็เดินนะคะ เราต้องอยู่ล็อกไหนล็อกนี้ใช่ไหมล็อกนี้ใช่ไหมโอเค
เราก็ลองวาดเป็นผู้หญิงสวยดู
เราก็จะวาดอย่างอื่นไปก่อนนะคะ คือว่ามันเป็นภาษาอังกฤษอะอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นเขาวาดได้แล้ว
แล้วเราจะวาดคนนะคะ เวลามันไม่รอแล้วนะ เราจะต้องวาดคนเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนั้นทำไมกระดานดำอ่ะ
ไม่รู้ค่ะเราก็จะเป็นวาดเป็นโดเซียนะคะ เป็นม้าที่สูญพันธุ์แล้ว โอ้โห ผมเธอได้สวยงามมาก โอ้โหหยิกหย่อยนะคะ นี่ค่ะ ผมยาวมากมัดจุกด้วยประเด็น นี่นะคะ นี่สวยมากเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็น อ่ะ เกินไป ใหญ่ เอ้ย เขาวาดอะไร
เราเขียนว่าอุ้ยเขาว่าคนเราก็ต้องวาด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเวลามันกำลังจะไม่รอเราแล้วนะ
วาดเป็นคนก้างปลาเลย
ตอนนี้นะคะเราก็จะเป็นชุดนักศึกษานะ
อย่าโม้
ไม่โมให้แล้ว นี่ค่ะ
ชุดก้างปลาเลย
สวยมาก อืม
เหลืออีกหนึ่งนาทีไหม
เสร็จแล้วค่ะ
เทสีเทสีเทสี
เราต้องวาดแขนก่อนนะเขากำลัง ฮุเลฮุเล
เร็วๆนะ
จบนะ
เทสี
โอเค ผมก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เนี่ย
เก็บที่เทสี และ
อะไร ชุดนักศึกษานะคะ โอ้ไอ้นี่ก็ลงไปชุดนักศึกษาเราจะเอาเป็นสีเอิ่มสี เหลืองๆแล้วกัน ชอบสีเหลือง ทั้งตัวก็ต้องเป็นสีเหลืองนะคะ
อ่ะขาแขนแขนขาสีไข่
ไข่ ไข่ด็อกเตอร์ไข่
อ๋อไม่นะจะหมดแล้วเราต้องเทพื้นเป็นสีเขียวหรือไม่ก็สีฟ้าก็ได้
ว้า
ย้อนกลับย้อนกลับ
ว
อืมอย่างนี้แหละ แล้วก็เร็ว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 
เวลาเย็นแล้วอยู่นะคะ
อย่าไปเท เร็วเร็วแขน
ย้อนกลับอีก
อ่ะต่อไป
พื้นหลังนะคะก็จะเป็นสีเขียวเขียวหน่อย
แจ๊ดเหลือเกินโอ้โหงง
อืม
นึกว่าเห็นเห็นเขียนตั้งนาน
อุ้ยลืมปากค่ะลืมปากได้ไงปากสีแดง
สีแดง
สีแดงสีแดงสีแดง อย่าทุเรียน
เอ้
เออ
ยสวยงามมากค่ะ
สวยงามมากนะคะ
ไหนโอ้โห ผมว่านักฟุตบอลใช่ไหมนี่ครับโอ้โหเขามีการสร้างไฮไลท์ด้วยอ่ะ งงงงกำลังจะเขียนเสร็จเลย
เอ้ยวางไงอ่ะวางไง ชมนะ
ก็ไม่ต้องทำก็ได้
มันจะวาง
แต่มันก็ไปเองแหละ อุ้ยเราได้เข้าประกวดมาได้ไงอ่ะ เราไม่สามารถกดให้ตัวเองหรือเปล่า
ไม่มีใครให้เราเลย
อุ้ยเราได้หนึ่งเราต้องชนะอย่างแน่นอน เราได้หนึ่งเนี่ยนะเราชนะค่ะได้สอ้
เย
ง
เราชนะนะคะต่อไปเราจะไป <coughs> ต่อไปเราจะไปต่อไปกันนะคะ อ่านนะคะเราก็ได้เลือกกากเราจะทำหน้ากากทุเรียนกันนะคะทุเรียนนี้เป็นที่ทุเรียนที่ดีที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็ต้องเริ่มวาดหน้านะคะ
ทำหนามทำหนามก่อน
ไม่ได้ทำหนามต้องวาดหนามก่อน
ก็หนามอยู่แล้วแหละนะโอ้โหสวยมาก ไม่ชัดเจนไม่ชัดเจน
อ่ะวาดดิ
โอเคเราก็จะมาวาดหนามทุเรียนกันนะคะ
ฉันพูดไปแล้วเธอไม่ต้องพูดมาก
รับรองเราวาดขี้เหร่กว่าคนที่แล้วค่ะ เฮ้ยนี่มันหนามทุเรียนหรือว่าอะไรวะเนี่ย
มาพอพอแค่นี้แหละ
เฮ้ยเขาวาดอีกาดำอ่ะ
สวยดีนะคะแต่เราว่าทุเรียนค่ะ ทุเรียนอาจจะไม่สวยแต่จิตใจเราทำด้วยสับปะรังเคนะ ไปค่ะ
อะไรอะ
ทุเรียนไงหน้ากากมันต้องมีหนามเยอะๆใช่ไหมล่ะนี่ไงหนาม
พอแล้วพอแล้วทำตา โอ้โห ตากระตีดเดียไม่ต้องทำละ ทำหน้ากากกันดื่นดีกว่าหน้ากาก หน้ากากหน้ากากอะไรดี
หน้ากาก
ทำเอาซิงเกิลใหม่
หก
หน้ากากน้อยนา
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยไม่สวยแน่เลย
ลิงต้องวาด
เผือก
ไม่
ดอกไม้จบไหมเราก็ทำเป็นดอกไม้อ่ะเราไม่ต้องทำแบบนั้น เราก็วาดดอกไม้ไง
นี่ เนี่ยเออหน่าจะทำอะไรก็เรื่องของเรา เราต้องทำให้ได้สวยที่สุด
จะวาดทุเรียนงั้น
เออดิ
กา
คนบอกเลยไม่ใช่หรอ เฮ้ยเหมือนโดราเอมอนที่มีปากเลยอ่ะ
เฮ้ยอย่า
มันจะวาดเป็นอีกาแล้วกันอ่าเหมือนไง
เอ้ยกลายเป็นอีกาเฉยเลยอ่ะ
เป็นไง โอ้ยสวยกว่าแกนะ
เร็ว เร็วๆอย่าโม้วาดชุดแบบเป็นแบบยาวๆเลยอีกาเขาใส่แบบยาวเค้ก
ก็เออไง ฉึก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 
อะไรเนี่ย อีกาผสมทุเรียนเหรอ
ขน ขนไง นะ
อื้อหืออย่ากระหน่ำ
อย่าดูถูกอย่าดูถูกขน
อย่ากระหน่ำทุเรียน
อย่าดูถูกขนของเรานะคะอืมฉึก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  ฉึก ฉึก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  ฉึก ฉึกฉึกเฮ้ยเหลือเวลานิดเดียวเองอะโม้ไปนานเลย
เทดำเลย
ไม่ได้แล้วต้องมีเอ่อบิ๊กแบนนิดนึงเพิ่ม
อย่าพึ่งเลย
เพิ่มความสวยอลังการงานสร้างโอ้ my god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  จะมาแล้วจะมาแล้วโอ้ไม่สิโดสมน้อง
ก็สีดำเนี่ยแหละถูกแล้ว
เทสิ อืม ดำเกินไปไหม
ตกลงเราไม่ต้องมีตรงมีตาหรอก
ห้าวันค่ะอีกาดำ
อือหือ ดำขมิ้น
เฮ้ยนั่นเป็นตานั่นเป็นตา ขนาดไม่ได้วาดตาเนี่ย เห็นไหมเหมือนตาจะตาย เร็วๆดิเว้ย เร็ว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 
ปากตรงนั้นเหลือไว้ แล้วก็เทสีด้วยอย่าสีดำนะสีฟ้า
สีแดงสีแดง
โอ้โหตัดด้วยสีแดง ไม่ได้หมายถึงป่าบอกว่าเทพื้นเร็วๆอีกสีอีกสี
แน่ เป็นไง เสร็จเป็นไง
อีกโอ้โห
โอ้โห เฮ้ยทุเรียนน่ารักจุงน่ารักอยู่
มาหมด เอ้ยทำไมไม่วาดไม้ให้มันโห
โอ้โหใครจะวาดไม่ได้มัวแต่โม้อยู่นั่นแหละ
เออเสียงดัง
เป็นไง ไม่มีเอ้ยไม่มีคนให้ นะคะมีคนให้เราด้วย ให้ตัวเองเลยอุ้ยสอง
แค่อีกสอง
อุ้ยสองเลยอะ มองไงเป็นหน้ากากทุเรียนนะ หน้ากากอีกา เฮ้ย
เราได้เข้าเว้ยเฮ้ย
แต่ว่าเราไม่ได้ว่ะ อืม
เราไม่ได้สักตัว
พี่ว่าอีอินนี่ต้องได้แน่
ต้องชนะแน่นอน
เออ เฮ้ยให้เราบ้างสิแพ้ไปไหนหมดอ่ะ
ในคนน่ะ
เห็นไหมอีนี่ชนะ
เออ
อย่างน้อยลอยน้ำ
เราก็ได้เป็นรองพอนะ
หน้ากากอะไรนะที่เราได้พี่เนย
เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ
เออหนูวาดคน
ได้อันดับหนึ่ง
เค้กหยุดก่อน หยุดแล้วไง
นี่พี่
อ่านะคะเราก็ได้วาดสัตว์ประหลาดนะคะสัตว์ที่ประหลาดที่สุดเราก็จะวาดเป็น ปลาวาฬเดอะเพนกวินนะคะ โอเคเริ่ม เราจะเป็นเออวาดตรงนี้ โอเค นี่นะคะเราก็จะเริ่มจากตรงนี้นะคะแล้วตรงนี้นะคะก็จะบุลงไป เป็นสามแยกลากออกมานะคะ ตรงนี้ก็จะมีหนามเล็กๆตรงนี้นะคะก็จะมีหนามเล็กๆแล้วก็เป็นหางนะคะ
แล้วก็วาดเองด้วย ผมเจอทำสัตว์ประหลาด
มันค่อนข้างจะวาดหางยากหน่อยนะ ปึ๊บหางค่ะหาง แล้วเราก็วาดตัวอ้อม
นี่มันจระเข้ ไม่น่าจะใช่ จระเข้อะไรที่เหล่ป่านนี้
ก็วาดปากนี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะมันคือตัวอะไรไม่รู้เลย เดี๋ยววาดหางให้มันก่อนมันนั้นหางมันไม่สวย นี่หาง อืม หางแกรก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 ตรงนี้นะคะก็จะมีจุดใหญ่ๆ เป็นวงกลมนะคะ
ตาของเราว่าตรงที่มันเป็นจุดขึ้นมา
เออนั่นแหละสี่เหลี่ยม ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตา โอเคตาเตียเดียวพอตรงนี้ก็จะเป็นปาก นี่นะคะ
อ่าเทสีเลย
โอเคเราก็จะวาดน้ำก่อน เอ้ยเอ้ยยังไม่ได้ ลบ อืม นี่ โอเคตัวนี้ก็จะเป็นน้ำ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวาดน้ำก่อน อืม ตรงนี้นะคะก็จะเป็นท้องฟ้าวาดวงกลม พระอาทิตย์ เสร็จค่ะเราต้องลงสีแล้วนะคะ สัตว์ประหลาดเราไปสีเหลืองค่ะโอเค โอเคโอ้ยไม่กอดไม่กอด
อย่าลืมวาดปากนะ เฮ้ย
ไม่เวลาจะหมดแล้ว เราตื่นเต้นมากจนเยี่ยวจะลาดแล้วนะคะโอ้ย ปากสีแดงนะคะปากสีแดงปากสีแดงปากสีแดงส้ม ไม่สปาฉัน น้ำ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  โอเคโอเคโอเค
ท้องฟ้าดวงอาทิตย์
ท้องฟ้าท้องฟ้า ฟ้าอ่อนๆ
ดวงอาทิตย์
โอ้โหฟ้าน้ำมันกลืนเกลียวกันมากงั้นเอาฟ้าเขียว เฮ้ยเอาฟ้าดำดีกว่าฟ้าดำ ฟ้าดำพระอาทิตย์ก็สี สีเหลือง
แดง ไม่เหลืองอ่ะมัน สัตว์ประหลาดเราจะไม่เด่น
เออแกะแดงใจก็ได้ อ่า
อันนี้แดงเลือดหมูเลย
โอเค คล่ำคลืนยามปลาขมูถีนะคะ ปลาที่อบอ้าวเหลือเกิน
โอ้โห
อุ้ยสวยอะ
ประหลาดจริงๆ เอ้ยนั่นมันสัตว์ประหลาดหรือวัว
โอ้โห
อ๋อวัวผสมอะไรต่างๆ
อุ้ยอันนี้สวยอะ
เฮ้ยน่าสวยจริงๆนะ
ว่ายังไงวะ คือเรามาเดินชมของคนอื่นนะคะอุ้ยออกมาแล้วมาแล้ว โอ้โห
นั่นมันเอเลี่ยนชัด
เขาจะให้มีคนให้เราไหมโอ้โหตรงนี้มีคนให้เยอะมากอะของเราไม่มีเลยอะ
ๆอืมให้ผมทีผมอยากเข้ารอบ
ให้หนูด้วยนะคะหนูไม่มีใครให้เลยอ๋อ
แสดงว่าเราไม่ได้เข้ารอบเราตกรอบแล้วสิ
ไอเดียจะเข้ารอบ
เค้กเพื่อนๆ หมด
ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งพูดเค้กจะออกมา
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ